กะเหรี่ยงไหมไม่ใช่คน
เออเป็นสองสองพันเนี้ยจะเป็นของที่อำเภอบ้านไร่ค่ะ
ใครปลูกอ่ะ อ่า
กลุ่มเกษตรกรที่บ้านไร่แล้วก็พันธุ์เนี้
อืม
ข้าวเหนียว
ยจะเป็นในเมืองค่ะ ที่เกาะเทโพ
เทียนเย้านี่เป็นภาษา
ค่ะ ค่ะ
ของนี่เหรอ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
เทียนเย้านี่เป็นของพันธุ์พื้นเมือง
ใช่ค่ะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของอุทัยธานี
อุทัยธานีมันจะสีเป็นยังไงอะ
เทียนเย้าสีจะเป็นขาวกับดำค่ะ
ขาวดำ
ขาวดำ
ไม่ใช่ม่วงแต้มแบบชมพูชมพูขาว
เออ คือถ้าสมมุติว่า โดยทั่วไปเนี่ยมันจะออกดำมากกว่าชมพูค่ะ ถ้าชมพูจะเป็นตับหงายค่ะแต่ว่าฝักแก่จะดำทั้งหมดค่ะดำหมดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันปูจะมีสามสี ขาวเหลืองม่วงค่ะ
ขาวเหลืองม่วงมีไหมมีตัวอย่างว่านี่ขาวขาวเหลือง
ใช่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ
เหลืองแล้วก็ม่วง
ใช่ค่ะ จะออกประมาณนี้
อ๋อ
อันนี้มันปู แล้วก็กะเหรี่ยงเนี่ยจะออกขาวอย่างเดียวค่ะ จะขาวอย่างเดียว
อ๋อขาวอมเหลือง แล้ว
ขาวอย่างขาวอย่างเดียว
แล้วแบบอันไหนอร่อยสุด ความโดดเด่นความโดดเด่นของแต่ละพันธุ์
ถ้าระดับความนุ่มความนุ่มตัวนี้จะนุ่มและออกหวาน
นุ่มหวาน
ค่ะเทียนเย้าจะออกนุ่มและหวานแล้วตัวนี้จะรองลงจากเทียนเย้าค่ะ
เทียนเย้านุ่มหวาน
จะนุ่ม
อ่า
แล้วก็ตัวนี้จะแข็งกว่าหน่อยนึงค่ะ จะขึ้นอยู่ใช่ค่ะ
มันปูจะแข็ง
ขึ้นอยู่กับคนชอบ แต่ว่าถ้าต้มใหม่ ๆ แล้วมันปูจะอร่อยมากค่ะ ถ้าถ้า
สมมติว่าเราเป็นคนที่แบบอยู่กับข้าวโพดอ่ะ เราชอบพันธุ์ไหน
ถ้าครูชอบใช่ไหมคะครูก็จะชอบกะเหรี่ยงมากกว่า
อืม ชอบกะเหรี่ยงเพราะทำไมถึงชอบกะเหรี่ยง
ใช่ค่ะ มันจะออกเหนียว
เหนียว
ออกเหนียวค่ะ ออกเหนียวแล้วก็อร่อยค่ะ ไม่ได้หวานมาก แต่ว่าเทียน
เอ๊ะปูเราเก็บฝักแรกหรือฝักสองหรือเก็บทั้งหมด
เก็บทั้งหมดค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยมี มีมีสองฝักนะสองสามฝัก
มันมีบางต้นมีสี่ฝักค่ะผอใช่ค่ะ
โอ้สี่ฝักเลยเหรอ
อายุเก็บเกี่ยวประมาณกี่เดือนกี่
อายุ ส
กี่วัน
กี่วันประมาณ 59 วันถึง 65 วันค่ะ
อ๋อสั้นกว่า สั้นกว่าข้าวโพด
สั้นกว่าค่ะ
อื่นเลย
ใช่ค่ะ สั้นกว่า เพราะเขาออกดอกได้เร็วกว่าข้าวโพดปกติ
อันนี้อยู่แถบอุทัยเนาะอุทัยอุทัยธานี
อะไรนะคะ อันนี้อยู่อุทัยธานีค่ะ
หมายถึงว่าเป็นแถบแถบแถบไหนแถบอำเภอไหน
อ๋อ อ่าสองตัวเนี้ยจะเป็นแถบบ้านไร่ค่ะ
บ้านไร่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเกาะเทโพค่ะ ของอุทัยธานีอยู่ในเมืองค่ะ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมของเกาะเทโพค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครสนใจทำไงดี ถ้าคนอยากไปปลูก
อะไรนะคะ ถ้าสนใจอยากนำไปปลูก
ถ้ามีคนอยากไปปลูก
ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ปล่อยพันธุ์ค่ะ ปีหน้าปูถึงจะปล่อยพันธุ์ก็ติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุทัยธานีค่ะ
เบอร์โทรเลยคะ
เบอร์โทรศูนย์เบอร์โทรศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์ห้าหกห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าสองค่ะ หรือเบอร์โทรของ breeder นะคะศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าหนึ่งสี่สองสี่เก้าค่ะ
ขายพันธุ์
ขายพันธุ์
กิโลเท่าไหร่
ว่าไปหาเบอร์โทร breeder ง่ายกว่า
กิโลเท่าไหร่
ปกติแล้วของกรมอ่ะ มันกิโลเท่าไหร่ปูไม่แน่ใจ
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
สองร้อยไหม ถ้าเป็นโอพีถ้าเป็นโอพีโอพีก็จะสองร้อยไหมคะ
สี่ร้อยห้าสิบอ๋อ อ๋อไม่แน่ใจอ๋อไม่แน่ใจ
อ่าประมาณเนี้ยค่ะน่าจะประมาณใช่ค่ะ
สองร้อยอ๋อโอเคนะ
ค่ะ
อืม แถวแถวที่บ้านฝางเขาก็เป็นข้าวเหนียวเหมือนกันแต่เขาจะชอบแบบม่วงแต้มแบบ
เป็นข้าวเหนียว พวงแต้มค่ะอันนั้นจะเป็น
แบบชมพูชมพูเป็นของบริษัท
อันนั้นจะเป็น F1 ค่ะเป็นลูกผสมค่ะ
เออ อืมอืม
แต่ว่าพันธุ์นี้สามพันธุ์นี้จะไม่ต้านทานต่อราน้ำค้างนะคะจะอ่อนแอมาก
อืมอืม
ถ้าเจอราน้ำค้างเมื่อไหร่ทั้งแปลงใช่ค่ะ
อ่อนแอ ไปเลยอืมแต่ว่าชาวบ้านที่เขาเก่งๆเขาก็เขาควบควบคุมได้เนาะอืม
ใช่เขาสามารถ control ได้ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ